จีนค้นพบแร่ธาตุแรงดันสูงจากตัวอย่างของดวงจันทร์ ชี้ถึงเรื่องราวการพุ่งชนในดวงจันทร์ การพุ่งชนเป็นกระบวนการทางธรณีวิทยาที่สำคัญ ที่ทำให้เกิดการผสมผสานของแร่ธาตุบนพื้นผิวของดวงจันทร์ และเป็นปัจจัยสำคัญที่ควบคุมการก่อตัว และวิวัฒนาการบนดินของดวงจันทร์นะคะ โดยแร่ธาตุแรงดันสูงนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญที่บันทึกเรื่องราวการพุ่งชนบนดวงจันทร์ และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อปัจจัยด้านอุณหภูมิ และสภาวะความดันของการกระทบของหิน และการอินเวอร์ชันหรือความผกผันของหลุมอุกกาบาต นักวิทยาศาสตร์จีน ได้ศึกษาวิจัยตัวอย่างพื้นผิวของดวงจันทร์ที่นำกลับมาโดยยานฉางเอ๋อ-5 นะคะ จนได้พบเฟสความดันสูงของซิลิก้า2ตัวที่อยู่รวมกัน ได้แก่เซไรต์และซิไตรต์ ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้ค่ะ ก็ได้ถูกเผยแพร่ในวารสารวิชาการนานาชาติ จดหมายงานวิจัยธรณีฟิสิกส์ หรือว่า Geophysical Research Letters นะคะ โดยซิลิก้าดังกล่าวนั้น ได้บันทึกการเพิ่มขึ้นของแรงดันการกระแทกพื้นผิวของดวงจันทร์ รวมถึงกระบวนการความร้อน และแรงดันที่ลดลงในเวลาต่อมาค่ะ เมื่อรวมกับการจำลองการคำนวณสภาพการกระแทกแล้วนะคะ จึงสรุปได้ว่าชิ้นส่วนเหล่านี้อาจมาจากหลุมอุกกาบาตทางด้านทิศใต้ที่ยานฉางเอ๋อ-5 เข้าไปเก็บตัวอย่างค่ะ